พี่ป้าหน่อยหน่อยหน่อย
บัว
ป้าอยากหนูไหม
บัว เฮ้ยอย่ายิงกู
ขอดูจับหน่อยจี
เฮ้ย
ไปขอพี่ปั้นสิ
ปั้นไม่ให้
ทำไมไม่ให้ถามมันดูสิ
พี่ปั้นกำลังเล่นเกมอยู่
ตายตาย
ถามว่าถามพี่ปั้นดิพี่ปั้นรักหนูไหม
พี่ปั้นอยากหนูไหมเขาไม่อยากขอเล่นดูจับหน่อย
ทำไมเขาไม่รักล่ะ
ขอเล่นดูจับหน่อย
ทำไมเขาไม่รักหนูล่ะ
ขอเล่นดูจับหน่อย
ถ้าพี่ปั้นรักหนูพี่ปั้นก็ต้องให้หนูเล่นโทรศัพท์ด้วยสิ
ใช่
พี่ปั้นไม่รักหนูเหรอ
แล้วแม่รักหนูไหม
เอ้า ถามอย่างนี้แล้วแม่จะตอบยังไงเนี่ย
แล้วแม่รักหนูไหม
ถ้าแม่ไม่รักคือยังไง
ถ้าแม่ไม่อยากก็แม่ไม่อยาก
ถ้าแม่รักล่ะ
แล้วแม่จะให้โทรศัพท์หนูไหม
ถ้าแม่รักคือแม่ต้องให้โทรศัพท์หนูใช่ไหม
ใช่ ถ้าแม่ไม่อยากแม่ก็จะไม่ให้
เฮ้ย เอาไป เอา
ยัง.